คือคือช่วงเนี้ยถ้าเราไปดูข่าวตามแนวชายแดนไทยกัมพูชาเนี่ยนะคะ จะเห็นว่ามันเอ่อมันมีความตึงเครียดขึ้นมาอีกแล้ว
อืม ครับ
มีการกระทบกระทั่งกันเล็กๆ น้อยๆ ตลอดเลย ซึ่งมันทำให้ดิฉันนึกถึงกองเอกสารที่ผู้ฟังส่งมาให้เราคุยกันวันนี้เลยค่ะ
เป็นชุดข้อมูลที่น่าสนใจมากนะครับ มีทั้งบทวิเคราะห์สถานการณ์จำลองทางทหาร มีบทความจากบล็อกของอดีตเจ้าหน้าที่ข่าวกรองด้วย
ใช่ค่ะ แล้วก็มีเค้าโครงจากนิยายแนว geopolitical thriller ด้วยนะคะ
ครับ ประเด็นร่วมที่น่าสนใจของแหล่งข้อมูลพวกนี้ คือความพยายามจะตอบคำถามเดียวกัน ว่าถ้าเกิดเอ่อเกิดความขัดแย้งรุนแรงขึ้นมาจริง ๆ เนี่ย อะไรคือเป้าหมายที่แท้จริงที่อาจจะซ่อนอยู่เบื้องหลังการปะทะกันด้วยอาวุธ
ที่เราเห็นกันตามข่าว
ใช่ครับ มันอาจจะไม่ใช่แค่เรื่องการอ้างกรรมสิทธิ์เหนือดินแดนทับซ้อนอย่างที่เราเข้าใจกันแบบผิวเผิน
ใช่เลยค่ะ แล้วในเอกสารพวกนี้นะคะ มันมีสถานการณ์หนึ่งที่ถูกหยิบยกขึ้นมาบ่อยมากเลย คือเรื่องราวสมมุติของวังร้างกลางป่าลึก
อืม ครับ
ที่ว่ากันว่าเป็นศูนย์กลางของอะไรบางอย่างที่ใหญ่กว่าเรื่องดินแดนมาก วันนี้เราจะมาเจาะลึกสถานการณ์จำลองนี้กันค่ะ ว่าเบื้องหลังแนวคิดเรื่องวังร้างแห่งนี้ มันสะท้อนภาพเอิ่มภูมิรัฐศาสตร์แล้วก็สงครามยุคใหม่ที่ซับซ้อนได้ขนาดไหน โอเคค่ะ เรามาเริ่มตรงจุดแรกกันเลยดีกว่า คือภาพของปฏิบัติการจู่โจม
ครับ
ในเอกสารพวกนี้นะคะ เขาบรรยายภาพหน่วยรบพิเศษที่แทรกซึมเข้าไปในพื้นที่ทับซ้อนได้แบบ น่าตื่นเต้นมากเลยค่ะ เป็นป่าทึบที่เต็มไปด้วยกับระเบิด
ครับ
แต่สิ่งที่หน่วยรบไปเจอเนี่ยไม่ใช่แค่ค่ายทหารธรรมดา แต่เป็นพระราชวังเก่าแก่ที่ดูเหมือนถูกทิ้งร้าง
แต่จริง ๆ แล้วไม่ใช่
ไม่ใช่เลยค่ะ พอเข้าไปใกล้ๆ กลับเจอสัญญาณรบกวนอิเล็กทรอนิกส์ มีเซ็นเซอร์จับความเคลื่อนไหวเต็มไปหมดเลย มันดูขัดแย้งกันมาก
สิ่งที่น่าสนใจในเชิงวิเคราะห์คือแนวคิดที่ว่าสถานที่แบบนี้จะถูกพรางตัวเป็นโบราณสถานครับ
ๆ อ๋อ
ในทางยุทธศาสตร์แล้วการใช้พื้นที่ทางประวัติศาสตร์ หรือพื้นที่อ่อนไหวทางวัฒนธรรมเป็นฉากบังหน้าเนี่ย มันเป็นเหมือนเกราะกำบังที่ดีมาก
เกราะกำบังยังไงคะ
คือถ้ามีการโจมตีเกิดขึ้น ฝ่ายที่โจมตีจะถูกประชาคมโลกประณามได้ง่าย ๆ เลย ว่าทำลายมรดกทางวัฒนธรรม มันคือพื้นที่สีเทาหรือ gray zone ที่สมบูรณ์แบบมากสำหรับการปฏิบัติการลับ
อ๋อ เข้าใจเลยค่ะ คือใช้โบราณสถานเป็นตัวประกันนั่นเอง แล้วเรื่องกองกำลังที่ป้องกันอยู่ล่ะคะ ในเอกสารบอกว่าเป็นนักรบรับจ้าง ไม่ใช่ทหารประจำการ อันนี้มันสะท้อนอะไรได้บ้างคะ
ประเด็นนี้น่าสนใจมากครับ การใช้นักรบรับจ้างหรือ พี เอ็ม ซี เนี่ย มันคือกลยุทธ์ที่เรียกว่า plausible deniability
การปฏิเสธความรับผิดชอบ
ใช่ครับ การปฏิเสธความรับผิดชอบได้อย่างน่าเชื่อถือ ถ้าเกิดอะไรผิดพลาดขึ้นมา รัฐบาลที่อยู่เบื้องหลังสามารถบอกได้ทันทีเลยว่า เราไม่เกี่ยว นี่เป็นการกระทำของกลุ่มเอกชน
อืม
มันตัดตอนความเชื่อมโยงทางการเมืองได้ทันที ในขณะที่ยังสามารถปฏิบัติภารกิจที่เอ่อที่สกปรกได้เหมือนเดิม นี่คือรูปแบบที่เห็นบ่อยขึ้นเรื่อยๆ ในความขัดแย้งทั่วโลกเลยครับ
พอเข้าไปได้แล้วนี่แหละค่ะ คือจุดที่ดิฉันว่ามันเหมือนหนังมากที่สุดเลยคือการค้นพบว่าข้างในวังเก่าที่ดูผุพังเนี่ย จริง ๆ แล้วมันคือป้อมปราการคอนกรีตเสริมเหล็กที่ถูกสร้างซ้อนเอาไว้
ใช่ครับ
แล้วที่น่าทึ่งกว่านั้น คือการค้นพบห้องนิรภัยใต้ดินที่ซ่อนอยู่ใต้พื้นหินอีกทีหนึ่ง
ครับ
แล้วสิ่งที่อยู่ในนั้นตามท้องเรื่องก็คือทองคำแท่งจำนวนมหาศาล
โห
ตรงนี้อาจจะฟังดูเหมือนพล็อตหนังฮอลลีวูดนะครับ แต่ในความเป็นจริงแล้วเนี่ยแหล่งข้อมูลเชิงวิเคราะห์หลายชิ้นชี้ตรงกันว่า ในยุคดิจิทัลที่เราคิดว่าการเงินทุกอย่างออนไลน์หมดแล้ว การกลับไปใช้สินทรัพย์ที่จับต้องได้อย่างทองคำมันมีนัยสำคัญมาก
มันสำคัญยังไงคะ ในเมื่อการโอนเงินผ่านธนาคารน่าจะง่ายกว่าตั้งเยอะ
เพราะว่ามันตามรอยแทบไม่ได้ครับ
อ๋อ
เงินในระบบธนาคารโดยเฉพาะการโอนข้ามประเทศ จะถูกจับตาโดยหน่วยงานต่อต้านการฟอกเงินเสมอ แต่ทองคำแท่งเนี่ยเมื่อมันถูกหลอมและขนย้ายออกนอกระบบไปแล้ว มันก็คือสินทรัพย์ที่ไม่ระบุตัวตน
คือไม่รู้เลยว่าใครเป็นเจ้าของ ถูกต้องครับ สามารถเคลื่อนย้ายข้ามพรมแดนได้ โดยไม่ทิ้งร่องรอยทางดิจิทัลเลย มันคือการฟอกเงินขั้นสุดยอด และเป็นวิธีการเก็บซ่อนความมั่งคั่งที่ได้มาโดยมิชอบ ที่เก่าแก่ที่สุด แต่ก็ยังส่งประสิทธิภาพที่สุดวิธีหนึ่ง
พอฟังแบบนี้แล้วมันก็สมเหตุสมผลนะคะ ว่าทำไมกลุ่มอำนาจมืดในหนังหรือนิยายถึงยังใช้ทองคำกันอยู่ ไม่ใช่แค่เรื่องความคลาสสิก แต่เป็นเรื่องการใช้งานได้จริง
ใช่เลยครับ
แล้วในเอกสารพวกนี้มีการพูดถึงที่มาของทองคำพวกนี้ไหมคะ ว่ามันมาจากไหน
มีการตั้งข้อสังเกตไว้หลายทางครับ ส่วนหนึ่งเชื่อว่ามาจากการทุจริตงบประมาณแผ่นดินโดยตรงเลย
อ๋อ
คือเบิกงบโครงการพัฒนาต่างๆ แต่สุดท้ายเงินถูกแปลงเป็นทองคำแล้วยักย้ายมาเก็บไว้ที่นี่
แล้วอีกทางล่ะคะ
อีกทฤษฎีหนึ่งที่น่ากลัวกว่าคือ ทองคำพวกนี้มาจากการให้สัมปทานเหมืองแร่และทรัพยากรธรรมชาติอย่างไม่โปร่งใส
อืม
แลกกับการที่กลุ่มทุนใหญ่ได้สิทธิ์ในการขูดรีดทรัพยากรของชาติไป ซึ่งเอ่อในแหล่งข้อมูลบางชิ้น ลงรายละเอียดไปถึงขั้นว่า ทองคำบางส่วนถูกหลอมมาจากเหมืองผิดกฎหมาย ที่ใช้แรงงานทาสหรือแม้กระทั่งแรงงานเด็กด้วยซ้ำ
โห มันคือภาพสะท้อนของความเหลื่อมล้ำที่ชัดเจนมากเลยนะคะ ระหว่างความมั่งคั่งที่ถูกซุกซ่อนอยู่ในวัง กับความยากจนของคนที่เป็นเจ้าของทรัพยากรที่แท้จริง
แต่ทองคำเป็นแค่ส่วนหนึ่งของสมการครับ ในบทวิเคราะห์พวกนี้จะชี้ไปที่สิ่งที่สำคัญกว่านั้นอีก
มีสำคัญกว่าทองคำอีกเหรอคะ
มีครับ นั่นคือข้อมูลหรือที่ในนิยายเรื่องหนึ่งใช้คำแสลงว่า สมุดบัญชีหนังหมา ที่ถูกค้นพบพร้อมๆกับทองคำ
สมุดบัญชีหนังหมา ฟังดูไม่ธรรมดาเลยค่ะ คือมันไม่ใช่แค่บัญชีรับจ่ายธรรมดาธรรมดาใช่ไหมคะ มันคืออะไรที่โยงใยไปถึงเครือข่ายระดับโลกเลยหรือเปล่า
ถูกต้องครับ มันไม่ใช่แค่รายรับรายจ่าย แต่คือแผนผังของเครือข่ายคอร์รัปชันทั้งหมด ในนั้นจะมีรายชื่อนักการเมือง ข้าราชการ หรือนายทหารที่รับสินบน
โอ้โห
รายละเอียดข้อตกลงลับๆ กับบริษัทข้ามชาติ พูดง่ายๆคือ มันคืออาวุธที่ใช้แบล็กเมลคนในเครือข่ายทั้งหมดได้ และเป็นหลักฐานที่สามารถโค่นล้มรัฐบาลได้ทั้งคณะเลยทีเดียว
แปลว่าสิ่งที่น่ากลัวที่สุด
ในห้องนิรภัยนั้น อาจจะไม่ใช่ทองคำมูลค่าหลายพันล้าน แต่เป็นข้อมูลในสมุดเล่มนั้น
ใช่ค่ะ
แน่นอนครับ ทองคำคือความมั่งคั่ง แต่ข้อมูลคืออำนาจในโลกยุคใหม่นี้ ใครกุมข้อมูลสำคัญไว้ คนนั้นคือผู้กุมอำนาจที่แท้จริง การค้นพบสมุดบัญชีเล่มนี้ จึงเป็นเหมือนการกดปุ่มระเบิดเวลาทางการเมืองลูกใหญ่
ทีนี้พอเอ่อรังแตนถูกตีแตกสถานการณ์มันก็ต้องบานปลายใช่ไหมคะ ในเอกสารพวกนี้เขียนถึงการเคลื่อนพลของกองทัพฝ่ายตรงข้ามไว้อย่างไรบ้างคะ
ทุกแหล่งข้อมูลจำลองภาพตรงนั้นครับว่า จะต้องมีการส่งกองกำลังยานเกราะ เช่น รถถัง ที เจ็ดสิบสอง ซึ่งเป็นรุ่นที่ใช้กันแพร่หลายในภูมิภาคนี้ เคลื่อนทัพมายังพื้นที่ปะทะทันที เพื่อยึดคืน แต่เป็นการทำลายหลักฐานให้สิ้นซาก
ทำลายหลักฐาน หมายถึงยอมสละทองคำทั้งหมดเพื่อรักษาความลับในสมุดบัญชีเหรอคะ
อาจจะเป็นอย่างนั้น หรืออาจจะแย่กว่านั้น คือการทำลายทุกอย่างให้ราบเป็นหน้ากลอง แล้วค่อยส่งหน่วยพิเศษเข้าไปเก็บกวาดสิ่งที่เหลืออยู่ที่หลัง
โหดมาก
เพราะถ้าสมุดบัญชีนั้นหลุดออกไปสู่สาธารณะ ความเสียหายมันจะมากกว่ามูลค่าทองคำมหาศาลนัก แต่จุดที่น่าสนใจมากในสถานการณ์จำลองนี้คือ ทฤษฎีเรื่องรอยร้าวภายในครับ
รอยร้าวภายใน หมายถึงในกองทัพที่กำลังจะบุกเข้ามาน่ะเหรอคะ
ใช่ครับ ลองนึกภาพตามนะครับ ทหารระดับปฏิบัติการที่ขับรถถัง ที่อดอยากไม่ได้รับเบี้ยเลี้ยงเต็มเม็ดเต็มหน่วยมาหลายเดือน
อืม
พอได้ข่าวลือว่าเป้าหมายที่พวกเขากำลังจะเข้าไปโจมตีและอาจต้องสละชีวิตเนี่ย คือคลังสมบัติของนายพลที่โกงชาติไปคำถามในใจมันจะเริ่มเกิดขึ้นแล้ว
ว่าเราจะไปตายเพื่อปกป้องสมบัติของคนพวกนี้ไปทำไม
ถูกต้องครับ นี่คือจุดเปราะบางที่สุดของกองทัพที่ขับเคลื่อนด้วยระบบอุปถัมภ์มากกว่าอุดมการณ์
มันเลยนำไปสู่ภาพที่น่าทึ่งในบทวิเคราะห์ ที่ว่าขบวนรถถังอาจจะหยุดชะงักอยู่ห่างจากเป้าหมายไม่กี่กิโลเมตร
ใช่ครับ เพราะผู้บังคับบัญชาระดับสนามปฏิเสธที่จะทำตามคำสั่งจากส่วนกลาง เพราะพวกเขาก็อยากได้ส่วนแบ่งจากขุมทรัพย์นั้นเหมือนกัน หรือไม่ก็ไม่อยากให้ลูกน้องต้องไปตายเพื่อคนไม่กี่คน
ซึ่งนี่คือจุดเปลี่ยนของเกมเลย
ครับ มันคือสภาวะที่เรียกว่า mutiny หรือการแข่งข้อ ซึ่งเปิดโอกาสให้ฝ่ายที่เข้ายึดวังได้มีเวลาหายใจและวางแผนขั้นต่อไป
โอเค ในเมื่อฝ่ายนั้นลังเล ฝ่ายที่ค้นพบก็ต้องชิงความได้เปรียบทางยุทธศาสตร์ ซึ่งในเอกสารเหล่านี้ก็พูดถึง step ต่อไปไว้อย่างน่าสนใจมาก แล้วเครื่องมือที่ทรงพลังที่สุดในยุคนี้ก็คงหนีไม่พ้นเรื่องข้อมูลข่าวสารใช่ไหมคะ
ถูกต้องที่สุดครับ แทนที่จะรบกันให้ตายไปข้างหนึ่งในสนามรบจริง ยุทธศาสตร์ที่ชาญฉลาดกว่าที่ถูกเสนอในบทวิเคราะห์ คือการทำให้เป็นเรื่องของโลก
Internationalize the conflict.
ใช่ครับทำให้เป็นเรื่องของนานาชาติในทันที
ทำยังไงคะ
ด้วยการใช้ข้อมูลที่ได้มาเป็นอาวุธครับ หนึ่ง คือการปล่อยภาพถ่ายทองคำแท่งความละเอียดสูง พร้อมตราประทับต่างๆ ให้กับสำนักข่าวระดับโลกอย่างรอยเตอร์ เอ พี หรือ ซี เอ็น เอ็น
เพื่อสร้างแรงกดดัน
ครับผม และ สอง คือการประกาศเตรียมจัดทำเอกสารที่เรียกว่า สมุดปกขาว หรือ White Paper เพื่อรวบรวมหลักฐานทั้งหมด เสนอต่อที่ประชุมสมัชชาใหญ่แห่งสหประชาชาติ
อ๋อ เข้าใจแล้ว มันคือการเปลี่ยนสนามรบจากป่าเขาตามแนวชายแดน ไปสู่เวทีการทูตโลกที่นิวยอร์กทันทีเลย
ใช่ครับ และเป็นการเปลี่ยนสถานะของตัวเองจากผู้รุกราน ให้กลายเป็นผู้เปิดโปงความจริง นี่เป็นการชิงความชอบธรรมทางการเมืองในระดับโลก
แล้วก็เป็นการซื้อเวลาด้วย
ถูกต้องครับ ตรึงกำลังในพื้นที่ไว้เพื่อรอให้คณะกรรมการตรวจสอบจากนานาชาติเข้ามา ซึ่งพอถึงจุดนั้น การใช้กำลังทหารเข้าโจมตี ก็แทบจะเป็นไปไม่ได้แล้ว เพราะมันจะหมายถึงการประกาศสงครามกับประชาคมโลกไปโดยปริยาย
เป็นเกมการทูตที่พลิกสถานการณ์ได้อย่างน่าทึ่งจริง ๆ แล้วแรงกดดันมันไม่ได้ตกอยู่แค่กับประเทศคู่ขัดแย้งฝ่ายเดียวใช่ไหมคะ ในบทวิเคราะห์พูดถึงผลกระทบต่อมหาอำนาจในภูมิภาคอย่างจีนด้วย
ประเด็นนี้ซับซ้อนมากครับ จีนมีการลงทุนมหาศาลในโครงสร้างพื้นฐานของกัมพูชา และมีความสัมพันธ์ที่ใกล้ชิดกับรัฐบาล การเกิดเรื่องอื้อฉาวระดับโลกแบบนี้ทำให้รัฐบาลปักกิ่งตกอยู่ในที่นั่งลำบาก
จะไปทางไหนก็ไม่ได้
ครับ จะออกมาปกป้องรัฐบาลนั้นอย่างเต็มตัวก็เท่ากับสนับสนุนการคอร์รัปชัน แต่จะนิ่งเฉยก็อาจจะเสียพันธมิตรคนสำคัญไป สถานการณ์แบบนี้จึงมักจะทำให้มหาอำนาจเลือกที่จะรอดูสถานการณ์อย่างเงียบๆ
อืม
และพยายามไกล่เกลี่ยหลังฉาก เพื่อไม่ให้กระทบต่อผลประโยชน์ทางเศรษฐกิจของตัวเอง
แล้วบทสรุปของสถานการณ์จำลองนี้ ส่วนใหญ่มักจะจบลงอย่างไรคะ
ในสถานการณ์จำลองส่วนใหญ่มักจะจบลงแบบค่อนข้างอุดมคติครับ คือเมื่อความจริงปรากฏผ่านสื่อระดับโลก พลังของประชาชนในประเทศที่เคยถูกกดขี่ด้วยความกลัวก็ตื่นขึ้น
เกิดการประท้วง
ครับ เกิดการประท้วงครั้งใหญ่เพื่อเรียกร้องความโปร่งใสและความยุติธรรม จนในที่สุดรัฐบาลก็ทานกระแสกดดันไม่ไหว
และทรัพย์สินทั้งหมดก็ถูกส่งคืน
ตามทฤษฎีคืออย่างนั้นครับ ทรัพย์สินทั้งหมดจะถูกอายัดและส่งคืนภายใต้การกำกับดูแลขององค์กรสากล อย่างธนาคารโลกหรือสหประชาชาติ
เพื่อให้แน่ใจว่าเงินจะถึงมือประชาชนจริง ๆ
ใช่ครับ โดยอาจจะตั้งเป็นกองทุนเพื่อการฟื้นฟูชาติ เพื่อนำไปสร้างโรงเรียน โรงพยาบาล หรือระบบชลประทาน ซึ่งเป็นสิ่งที่พวกเขาควรจะได้รับมาตั้งนานแล้ว
มันเป็นภาพตอนจบที่สวยงามนะ แต่ก็ทำให้เราเห็นว่าความขัดแย้งชายแดนที่เราเห็นกันในข่าว บางทีเบื้องหลังมันอาจจะมีเรื่องผลประโยชน์มหาศาลแบบนี้ซ่อนอยู่จริง ๆ ก็ได้
แน่นอนครับ
และปฏิบัติการทางทหารก็เป็นเพียงยอดของภูเขาน้ำแข็งเท่านั้น
ถูกต้องครับ ปฏิบัติการในสถานการณ์จำลองนี้ แสดงให้เห็นถึงความเป็นมืออาชีพของหน่วยรบ ที่ไม่ได้มุ่งเน้นแค่การเอาชนะในสนามรบ แต่ยังต้องรู้วิธีการจัดการกับหลักฐานและข้อมูลที่พบเจอ
เพื่อให้มันกลายเป็นเครื่องมือที่ทรงพลัง
ใช่ครับ ในการสร้างความเปลี่ยนแปลงในระดับที่ใหญ่กว่าได้ และยังพิสูจน์แนวคิดที่ว่า ความมั่นคงที่แท้จริงของชาติ ไม่ได้มาจากการมีอาวุธที่ทันสมัยที่สุด แต่มาจากการมีธรรมาภิบาล และความโปร่งใสในการปกครอง
สรุปแล้วจากการเจาะลึกกองเอกสารทั้งหมดในวันนี้ เราได้เห็นสถานการณ์จำลองที่เข้มข้นมากนะคะ มันไม่ใช่แค่เรื่องการสู้รบตามแนวชายแดน แต่เป็นการเปิดโปงเครือข่ายคอร์รัปชันที่ซับซ้อน
ครับ
ซึ่งแสดงให้เห็นว่าสงครามยุคใหม่มันเป็นการต่อสู้กันในหลายมิติมาก ทั้งการทหาร การข่าว การทูต และที่สำคัญที่สุดคือการชิงความชอบธรรมในสายตาของประชาคมโลก
แหล่งข้อมูลชิ้นหนึ่งมีประโยคทิ้งท้ายที่น่าคิดมากครับ เขาบอกว่าในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด คลังอาวุธที่น่ากลัวที่สุด ไม่ใช่ไซโลขีปนาวุธ แต่เป็นเซิร์ฟเวอร์ที่เก็บข้อมูลความลับ
อือหือ คมมากเลยค่ะ
ซึ่งมันสะท้อนเรื่องราวทั้งหมดที่เราคุยกันในวันนี้ได้เป็นอย่างดี และมันก็ทำให้เราต้องกลับมาตั้งคำถามปลายเปิดกับตัวเองว่า ในโลกแห่งความเป็นจริงรอบตัวเราตอนนี้
อืม
มีข้อมูลอะไรบ้างที่ถูกซุกซ่อนไว้ในวังร้างที่ไหนสักแห่ง ซึ่งถ้ามันถูกเปิดเผยออกมาวันไหน อาจจะมีอานุภาพเปลี่ยนแปลงโลกได้ยิ่งกว่ากองทัพทั้งกองทัพเสียอีก